เกิดอะไรขึ้นครับในขณะที่ตลาดหุ้นทำ all time high อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในกลุ่มของหุ้นเทคโนโลยี รวมไปถึงคริปโตเคอเรนซีที่ได้อานิสงส์จากการเข้ามาของโดนัลด์ทรัมป์และการลดดอกเบี้ยของเฟดแต่กลายเป็นว่าในปีนี้ครับนักลงทุน VI ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่างคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตนั้นกลับถือเงินสดกว่า 3 แสนล้านดอลลาร์นะครับแถมมีการขายหุ้นอย่างหนักผิดปกติ ซึ่งที่ขายส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นหุ้น Apple ที่ปีนี้นั้นราคาหุ้นพุ่งกว่า 20%นะครับทั้งหมดนี้คือความผิดพลาดของตำนานนักลงทุนที่ยังมีชีวิต หรือว่าปู่รู้อะไรที่คุณไม่รู้ เป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมปุงนะครับ เด็กเตรียมอุดมเกียรตินิยมวิศวะจุฬาสู่ไอซ่าด้านการเงินการลงทุน คุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ครับ ที่จะมาพูดถึงการเงินเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้ผมจะมาชวนคุยถึงบทวิเคราะห์จากสื่อดังอย่างทาง Wall Street Journal นะครับ ที่เขาจะพาไปเจาะลึกถึงเหตุผลที่แท้จริงของการขายหุ้น แล้วก็การถือเงินสดมากผิดปกติของบริษัท Berkshire Hathaway ของทาง Warren Buffett ในปีนี้นะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันมีความน่ากลัวอะไรที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่า Wall Street Journal เนี่ยเขาดูประหลาดใจจริงๆนะกับ action นี้ที่มันเกิดขึ้นในปีนี้ คือถึงแม้ว่าตลอด 2 3 4 5 ปีที่ผ่านมานั้นคุณอาจจะได้ยินข่าวการถือเงินสดมากเป็นประวัติการณ์ของคุณปู่มาก่อนหน้านี้นะครับ แต่ต้องบอกว่าในช่วงเวลาเหล่านั้นเนี่ย Berkshire ก็ยังมีการสะสมมีการซื้อหุ้นอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ได้มีการเทขายหุ้นอันดับ top top ของพอร์ตออกมาเยอะขนาดนี้ แต่ถ้าว่าพอเข้าสู่ปี 2024 ก็คือปีนี้นี่แหละครับผ่านมาแค่ 3 ไตรมาสกลายเป็นว่า 2 หุ้นใหญ่ที่สุดในพอร์ตอย่างตัวของ Apple แล้วก็ Bank of America นั้นถูกขายออกมาเกินครึ่งหนึ่งของการถือครองแล้วนะครับแถมอีกจุดที่น่าสนใจก็คือทาง Berkshire นั้นไม่ได้ซื้อหุ้นคืนด้วยในไตรมาสที่ผ่านมา ทั้งๆที่ซื้อมาตลอด 6 ปีก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างเหล่านี้พอมาประกอบกันแล้วเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นกองทุนอื่นนั้นก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แปลกตามากเพราะว่าสักประมาณ 2-3 ปีเนี่ยก็คงได้เห็นการปรับ action แบบนี้นะครับก็คือธีมการลงทุนเปลี่ยนไปอะไรก็ว่าไป แต่ว่าสำหรับแนวทางการลงทุนของทาง Berkshire Hathaway ของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตนั้น เหตุการณ์แบบนี้เนี่ย 10 ปีจะมีสักครั้งหรือเปล่ายังไม่รู้เลยแถมยิ่งมาขายในจังหวะที่ผลประกอบการของหุ้นทั้ง 2 ตัวนั้นก็กำลังไปได้ดีนะครับ ราคาเนี่ยก็สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งลองเคาะเล่นๆนะครับว่ากำไรที่หายไปจากการขายหุ้น 2 ตัวนี้ของคุณปู่เนี่ยมันจะอยู่ที่ราวๆไม่ต่ำกว่า 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งก็อีกแล้วนะครับ อย่าให้มานั่งเปรียบเทียบเลยว่าไอ้เงิน 15,000 ล้านดอลลาร์นั้นมันมากขนาดไหน ใช่ฮะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ราวๆ 500,000 กว่าล้านบาทนะครับ และเงินก้อนนี้ก็สามารถเอาไปทำโครงการแจกเงินดิจิตอลให้คนไทยได้ แถมยังเหลือเงินทอนด้วยนะ และนี่แหละฮะคือมูลค่าโดยประมาณของเม็ดเงินที่บัฟเฟตทำหล่นหายในปีนี้นะครับแหมเปรียบเทียบเสมือนทำเงินตกแถวหน้าเซเว่นเลย แต่นั่นแหละเงินตกของเขาเนี่ยเอามาแจกเราได้ทั้งประเทศนะครับผม ทีนี้นอกจากมาดูแค่หุ้น 2 ตัวนี้เนี่ยไปดูสถานการณ์ของภาพรวมในตลาดก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นสภาวะที่ดูน่าลงทุนนะครับสถานการณ์อะไรก็ดูเป็นใจไปหมดทั้งเศรษฐกิจสหรัฐที่ถึงแม้จะทรงๆก่อนหน้านี้แต่ก็มีสัญญาณการฟื้นตัวขึ้นมาเฟดก็ลดดอกเบี้ยแล้วประธานาธิบดีคนใหม่ก็กำลังจะเข้ามารวมถึงเทรนด์การพัฒนาของเทคโนโลยี AI อะไรต่างๆ ดูจะไม่ได้มีเหตุผลไหนสนับสนุนให้คุณปู่เทขายหุ้นเทคโนโลยีระดับโลกอย่างตัวของ Apple เลยนะครับยิ่งถ้าพูดถึงแนวคิดการลงทุนที่บัฟเฟตใช้มาตลอดก็คือช่วงเวลาการถือครองหุ้นที่เขาชอบที่สุดก็คือการถือตลอดไปไม่ต้องขายนั่นแหละครับจุดนี้แหละที่ทำให้ Wall Street Journal งงมากๆว่าแล้วทำไมปีนี้เขาต้องเทขายหุ้นออกมามากขนาดนี้ในช่วงเวลาที่ทุกอย่างยังดูดีอยู่เลยนะครับเพราะว่าการทำเงินของบัฟเฟตนะครับวิธีการของเขาก็คือเขาพยายามจะเลือกหาบริษัทที่พื้นฐานดีพื้นฐานยอดเยี่ยมมากๆแล้วถ้าเจอแล้วเนี่ยก็คือพยายามซื้อในราคาที่เหมาะสมนะครับไม่ต้องถึงกับถูกมากก็ได้แต่ว่าจะต้องไม่แพงนะครับซึ่งพอได้เข้ามาในพอร์ตแล้วเนี่ยบัฟเฟตก็จะพยายามถือให้นานที่สุดตราบที่เช็คแล้วพื้นฐานมันก็ยังดูโอเคอยู่เพื่อให้พลังของดอกเบี้ยทบต้นนั้นมันได้ทำงานอย่างเต็มที่ในหุ้นตัวนั้นนั่นเองฉะนั้นพอนั่งคิดกันสระตะแล้วเนี่ยก็ยังไม่เจอนะครับว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้เขาต้องขายหุ้นออกมาเยอะขนาดนี้ทำให้นักวิเคราะห์ไม่น้อยนะครับก็เริ่มเดาไปที่เหตุผลส่วนตัวของคุณปู่หรือเปล่าด้วยวัยที่สูงอายุมากๆกว่า 94 ปีแล้วเนี่ยบางทีเหตุผลอาจจะเป็นเรื่องของการจัดการเรื่องมรดกไหมทำให้ปู่เนี่ยเตรียมการอะไรพวกนี้มากขึ้นแต่ว่าเหตุผลข้อนี้เนี่ยนักวิเคราะห์จาก Wall Street Journal ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องพินัยกรรมของบัฟเฟตต์เนี่ยทั่วโลกก็รู้กันคร่าวๆแล้วนะครับว่าเขาตั้งใจจะทิ้งทรัพย์สินกว่า 99% ของเขาก็คือแทบทั้งหมดเนี่ยให้กับการกุศลนะครับและไอการมอบนี้เนี่ยก็ไม่ได้จะมอบเป็นเงินสดเป็นอะไรด้วยแต่ว่าจะมอบให้ในรูปแบบของหุ้น Berkshire Hathaway ฉะนั้นมันก็เลยแปลว่าอายุไขของปู่เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการตัดสินใจการลงทุนของ Berkshire เลยขณะที่จะตัดมาที่เหตุผลอื่นๆนะครับอย่างเรื่องของภาษีที่ปู่อ้างก่อนหน้านี้หรือว่าปัจจัยแวดล้อมของความไม่แน่นอนทางการเมืองภูมิรัฐศาสตร์เรื่องของเงินเฟ้ออะไรเหล่านี้เนี่ยทาง Wall Street Journal มองว่ามันล้วนเป็นปัจจัยในระยะสั้นนะครับที่ถ้าเกิดว่า Berkshire จะขายหุ้นเพราะเรื่องเหล่านี้จริงๆเนี่ยยังไงซะตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาคงไม่ถือมาได้ขนาดนี้หรอกนะครับถ้าเขาคิดว่าเรื่องเหล่านี้มันมีผลจริงๆเพราะไม่ว่าจะเป็นทั้ง Apple หรือว่า Bank of America เนี่ยตลอดหลายปีที่ผ่านมานั้นก็เจอความท้าทายอย่างมากนะครับโดยเฉพาะในช่วงของโควิดเองนั้น ปู่ก็ไม่ได้มีการขยับในหุ้น 2 ตัวนี้อะไรมากมาย ฉะนั้นจนแล้วจนรอดนะครับ ก็เลยไม่มีใครหาเหตุผลได้จริง ๆ ว่าสรุปแล้วเบิร์กชัยขายหุ้นขนาดนี้แล้วถือเงินสดเยอะขนาดนี้เพราะอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าคุณกลับคำถามกันนะ มันจะเกิดความพิศวงขึ้นมาเกิดขึ้นนะครับ คือถ้าคุณเปลี่ยนจากถามว่าคุณปู่เนี่ยขายหุ้นขนาดนี้เพราะอะไร เปลี่ยนเป็นถามว่าเฮ้ยแล้วในอดีตเนี่ยปู่เคยขายหุ้นขนาดนี้ไหม แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นล่ะคำตอบมันเริ่มจะฟังดูน่ากลัวขึ้นมานะครับเพราะพอ Wall Street Journal ไปค้นดูย้อนหลังนะครับ ก็ปรากฏว่าตลอดกว่า 60 ปีที่ผ่านมานั้น Berkshire เคยขายหุ้นหนักๆ แบบนี้แค่ประมาณ 3 ครั้งเท่านั้น และทั้ง 3 ครั้งของการขายนั้นเนี่ยมันก็ตามมาด้วยวิกฤตทางการเงินครั้งใหญ่หรือว่า recession นั้นตามมาทุกครั้งเลย ไม่ว่าจะเป็นในช่วงทศวรรษ 60 นะครับ ซึ่งกราฟนี้เนี่ยอาจจะยาวไม่พอ แล้วก็จะเป็นช่วงกลางทศวรรษ 90 นะครับที่จะเห็นกราฟเนี่ยมันมีการกระดกขึ้นมานั่นแหละครับ ที่หลายคนก็ทราบดีนะครับว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยมันก็ตามมาด้วยฟองสบู่หุ้นเทคโนโลยีปี 2000 นะครับก็คือฟองสบู่ .com นั่นเอง ในขณะที่มีการขายหนักๆอีกครั้งหนึ่งแบบนี้เนี่ยก็ประมาณปี 2005-2006 นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานมันก็ตามมาด้วยวิกฤตการเงินครั้งใหญ่วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี 2008 นั่นเอง ฉะนั้นถ้ายึดจากสถิติเหล่านี้เนี่ยการขายหุ้นของคุณปู่ในรอบนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน indicator ที่ต้องจับตาอย่างมากนะครับว่ามีฟองสบู่อยู่ข้างหน้าในอนาคตอันใกล้นี้หรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตาม to be fair นะครับถ้าเกิดไม่ตื่นตระหนกมากเกินไป ก็ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยพอปู่ขายหุ้นหนักๆปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้ตามมาด้วยฟองสบู่ทันทีนะครับมันมีระยะเวลาห่างๆอยู่ประมาณ 3-4 ปี และถ้าย้อนกลับไปในแนวทางการลงทุนของบัฟเฟตเองเนี่ยเขาก็ไม่ใช่คนที่มานั่งทายตลาดนะครับว่ามันจะขึ้นหรือว่าจะลง แต่ว่าเขาเน้นที่การวิเคราะห์ธุรกิจเป็นหลักนะครับแล้วก็ประเมินว่าราคาที่เหมาะสมมันอยู่ตรงไหนแปลว่าสิ่งเดียวที่ยืนยันได้จริงๆนะครับถึงเหตุผลการถือเงินสดมากขนาดนี้ของทางเบิร์กชัยเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยพวกเขาคิดว่าหุ้นในตลาดนั้นมีราคาที่แพงเกินไปนะครับแต่ถ้าจะโยงไปถึงสัญญาณฟองสบู่เนี่ยทาง Wall Street Journal มองว่าคุณอาจจะตื่นตระหนกมากเกินไปนะครับโดยพวกเขาชวนมองว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นวอร์เรน บัฟเฟตตอนนี้เนี่ยที่ตลอดชีวิตการลงทุนที่ผ่านมานั้นเขาทำผลตอบแทนได้เฉลี่ยประมาณ 20% ต่อปี ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับแต่ว่าการจะรักษา performance ให้อยู่ในระดับนี้ด้วยเงินต้นเป็นหลัก trillion ในตอนนี้แล้วเนี่ยคุณจะทำยังไงได้บ้าง ซึ่งอันนี้ต้องตัด choice ล้ำๆในการซื้อทองคำซื้อบิตคอยน์ไปด้วยนะครับ เพราะว่าอันนั้นมันไม่ใช่แนวทางหรือว่าสไตล์การลงทุนของปู่ คือถ้ายืนบนแนวทางเดิมจริงๆ ก็คือการหาบริษัทที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ซื้อในราคาที่เหมาะสมเนี่ยทางเดียวที่เป็นไปได้นั้น ปู่จะต้องหาบริษัทขนาดใหญ่ที่แบบว่าพื้นฐานดีจริง ๆ และต้องซื้อในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตเท่านั้นนะครับ ซึ่งแปลว่ามันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นยาก มากๆนะครับคือทาง Wall Street Journal เนี่ยเขาก็เปรียบเทียบว่าเหมือนคุณต้องหาช้างเผือกให้เจอนะครับซึ่งหายากไหมก็หายากแล้ว แล้วหาเจอไม่พอนะต้องรอให้ช้างเผือกตัวเนี้ยล้มด้วยถึงจะมีโอกาสให้ทาง Berkshire เข้าไปลงทุนได้ยิ่งในบริบทที่ตอนนี้เนี่ย GDP ของสหรัฐรวมถึง GDP ของทั่วโลกนั้นมีการชะลอตัวนะครับมันยิ่งหาผลตอบแทนที่สูงๆขนาดนั้นเนี่ยลำบากแม้แต่ทาง Goldman Sachs หรือว่าทาง Vanguard นะครับซึ่งเป็นกองทุนชื่อดังเนี่ยยังมีการประเมินเลยว่าในทศวรรษหน้าก็คือ10 ปีข้างหน้านั้นผลตอบแทนเฉลี่ยของ S&P 500 นั้นอาจจะลดลงมาเหลือแค่ 3% ต่อปีเท่านั้นเมื่อเทียบกับ10 ปีที่ผ่านมาที่อยู่สูงถึง 13% ต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นจากสถานการณ์เหล่านี้เนี่ยมันจึงดูไม่น่าแปลกใจเลยที่ตอนนี้ปู่บัฟเฟตจะอยู่ในภาวะที่ไม่มีอะไรจะซื้อนะครับแต่อีกแง่หนึ่งมันก็สะท้อนความเป็นนักลงทุนที่ดีของปู่เหมือนกันนะครับจากการยึดมั่นในสไตล์การลงทุนตัวเองก็คือเข้าเสี่ยงเข้าเดิมพันเฉพาะส่วนที่ตัวเองรู้เท่านั้นนะครับแล้วก็การรักษาวินัยของเขามันก็เลยออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับแต่ว่าสำหรับนักลงทุนรายย่อยอย่างเราๆท่านๆเนี่ยทาง Wall Street Journal ก็มองว่าคุณอาจจะเล่นคนละเกมกับปู่นะครับเพราะว่าเงินต้นของคุณเนี่ยก็ไม่ได้สูงมากการเข้าไปซื้อหุ้นตัวไหนนั้นอาจจะไม่ต้องกังวลมากว่าเอ๊ะจะโดนข้อหาปั่นหุ้นไหมเพราะว่าซื้อทีเนี่ยราคาหุ้นดีดเป็นช่องๆอะไรแบบนี้นะครับรวมถึงถ้าจะมีการตัดสินใจด้วยปัจจัยพื้นฐานเนี่ยคุณก็สามารถซื้อบริษัทขนาดเล็กให้มีนัยสำคัญกับพอร์ตได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่ต่างจากปู่บัฟเฟตต์ฉะนั้นในท่อนทิ้งท้ายเนี่ยนักวิเคราะห์จาก Wall Street Journal ก็เลยลงความเห็นว่าการขายหุ้นหนักๆของปู่รอบนี้นั้นมันก็ส่งสัญญาณให้ระมัดระวังมากขึ้นนะครับว่าตอนนี้หุ้นในตลาดนั้นมันแพงมากๆแล้วแต่ไม่ถึงขั้นว่ามันจะเป็นสัญญาณวิกฤตใหญ่ๆวิกฤตฟองสบู่แตกอะไรแบบนี้แล้วสำหรับคนหลายคิดว่าตำนานที่มีชีวิตอย่างคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้น action ขนาดนี้เพราะเขาเห็นอะไรหรือเขาเป็นแค่คนตกยุคคนหนึ่งที่ตัดสินใจผิดพลาดขายหมูเข้าอย่างจังก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันนะครับส่วนใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อยากสนับสนุนก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในด้านล่างได้เลยนะครับภายในก็มี research บทวิเคราะห์ macro จากนักลงทุนระดับโลกมูลค่ารวมเป็นหลักแสนต่อปีมาสรุปเป็น paper ให้อ่านกันส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหานะครับก็ add ไปที่ LINE @kimpropertylive ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยส่วนวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจ
ไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.